ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแอนเอ้ยช่อง Yodmongkol Channel กับแอนฟิลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่น King Legancy หรือ map หรือ map เอ่อ One Piece แบบของฉบับของคนไทยนะครับ แต่ทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษ ทำไมมันไม่ เออ หรือมันมีที่ให้เปลี่ยน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้มันเปลี่ยนตรงไหน โอเค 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 นี่ไง รูปปุ่ม K U C A โอเค เจอแล้ว อ่า เราก็ไปดูกันเลย เริ่มแรกมาผมก็มีบัตรกาก โอ้ มันมี mastery เลยเหรอเนี่ย <laughs> มันก็คล้ายๆ Blox Fruits นั่นแหละ เออ เราต้องไปรับ quest ตรงไหน อ่า หาที่รับ quest ให้เจอก่อนตอนนี้ นี่เหรอ อันนี้ กดปุ่ม set spawn นี่ นี่เหรอ quest สวัสดีผู้เล่นใหม่ King Legend เออขอให้โชคดี แค่นี้เหรอ เออผมรู้สึกว่าคนเมื่อกี้เขาดูแบบ ดูแบบไม่ค่อยจะให้กำลังใจเราหน่อย นี่ไง quest quest level ศูนย์บวก โอเค เราต้องฆ่า เราต้องฆ่า ฆ่าคนพวกนี้ให้ได้ ให้ได้ครบ อู้ตีแรง ตีแรงอยู่นะ แรงแรง แรง นั่นคือคำว่าแรง แรงที่ไม่มีค่า เยอะเยอะเยอะต่อย ต่อยไป ต่อยไป โอ้โอ้โอ้ชิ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 มันแหลก ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่กากแล้ว โอ้ shit คือเอาจริงๆ คือตายก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอืม มาตายจนได้แล้วเราก็ไปเรื่องใหม่โอ้เกมนี้แดชไวมาก อ้าว ตายแล้วหรือนี่ ตายแล้วได้หนึ่งตัว สี่ตัวเลยนี่ มันก็ไม่ได้โหดนะ ไม่ได้โหด ใช่ ไม่ได้โหด ได้รับสองค่าประสบการณ์ ว้าว ได้เงินห้าบาท เคเคเคได้ได้ต่อยไปอย่างเงี้ยวนแล้วก็ต่อยวนแล้วก็ต่อยจน mastery มัน up mastery ของ นี่อันนี้ แต่ มันยังล็อกอยู่เพราะฉะนั้นเรามีเงินสองร้อยแล้ว เอ่อแล้วที่สุ่มผลมันอยู่ตรงไหน นั่นน่ะสิมันเป็นคำถามที่อยากรู้ เราต้องไปหาที่สุ่มผลก่อนไปไปเลย แปะแปะแปะให้ นี่อะไร Black Market ว้าวตลาดมืด
โอเค สินค้าหมด
ผลบาเรียก็มีผลบอม กี่บาทหรือ โอเค ผมรู้สึกว่าผลระเบิดในที่นี้มัน มันแพงกว่าใน Blox Fruits อีกอะ Blox Fruits ห้าพันเองนะ เชื่อไหม เราต้องไปหาเงินอีกแล้วสินะ ผมจะล่อมันมาอยู่ด้วยกันไม่รู้สูตรนี้มันจะทำได้ปะ เอ้ย ใครใช้ผลอะไรอ่ะ อุ้ยอีกแล้ว อะไรเนี่ย เยอะอ่ะ อืออือ อือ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 ตีไปตีไป เย่ อือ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  อือเราจะไม่ใช้วิธีนั้นแล้ว ต้องเลเวล สิบล้อถึงจะปลดล็อกอันนี้ ผมก็นึกว่า mastery ซะอีก ดูไปดูมามันคล้ายๆ mastery นะเพราะมันขึ้นต้นด้วย M แต่ไม่รู้ค่า mastery มันบอกมันบอกหรือยัง ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เลเวลปลดล็อกหรือใช้ mastery และมันมี mastery ด้วยเหรอเกมนี้ นั่นน่ะสิ ไม่ใช่เกม map เพราะว่า Blox Fruits มันมี mastery แต่ไม่รู้อันนี้มัน ใช่ mastery หรือเปล่า ขึ้นขึ้นต้นด้วย M นะ ดู ฟาร์มไปฟาร์มมาผมก็เลยเห็น บ้านหลังใหญ่ อาจจะเป็นบ้านใส่ทองก็ได้นะ <laughs> แต่มันไม่ทองอ่ะสิ โอเคเราเราก็ทำ quest ไปอย่าบ่นอย่าบ่น จำไว้อย่าบ่นอย่าบ่น เสร็จภารกิจนี้แล้วเราจะไปดูตรงนี้ โอเคได้เงินมาห้าร้อย dash ไวมาก เฮ้ยคนน้ำแข็งหรือเปล่านะ โอ้โห โอเคเลเวลสิบบวก ค่าประสบการณ์เราน้อยตอนนี้แต่ แล้วเราจะไปซื้อดาบตรงไหน ฮัลโหลดราโก้ เออคุณต้องการ re stat อ๋อ re stat แล้ว stat มันอยู่ตรงไหน ตรงเนี้ยเหรอ แลกเปลี่ยน อันนี้มันแลกเปลี่ยนนี่ แล้ว stat อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมก็เพิ่งมาเห็นกระเป๋า ดาบ เครื่องประดับ ค่าพลัง นี่เหรอ stat ว้าว เรามีสิบหกแต้ม เราจะอัพอะไรดี ก่อนอื่นเลย อัพอันนี้ก่อน พลังดาบเรายังไม่ต้อง เรายังไม่หาดาบยังไม่เจอเลย เอ่อ พลังผลไม้ อืม ก็อัพดาบไว้ก่อนแล้วกัน อนาคตเราต้องมีดาบแน่นอน โอเค ว่าแต่ดาบ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยผล ผล ผล yes sir yes sir ไอ้ผลไร ผลไร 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 ว้าว uncommon นี่ผลไร ผลอะไร รสชาติแย่มาก นี่ อุ้ย แล้วการผล แล้วไหนอะผล ไม่ กิน กิน ผล ผลอะไรอะ ว้าว เงาะปะทุ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อพลัง ชื่อพลังมันแปลกๆนะ เงาะปะทุ <laughs> เฮ้ย แล้วตรงนี้ skill อะไร ทำไมมันว่างอย่างเงี้ย โอเค ที่รู้คือไปรับ quest ก่อน รับ quest ไป รับ quest แล้วก็ทำ quest แล้วก็รับ quest quest สิ อุ้ย ทำไมเราตีแรงขึ้นจัง เราอัพไง เราอัพ stat ไง เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ได้ใช้ ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย เงาะปะทุ เงาปะทุ เออ เฮ้ย ผลความมืดเหรอ น่าจะ ดูรูปผลสิ ผมชักจะชอบเริ่ม ผมชักจะเริ่มชอบผลนี้แล้วสิ ของโคตรดี เอาไปไปลอกคำใครมาหรือเปล่า เออ <laughs> ลืม ของมันโคตรดีเลยครับทุกคน คือแบบฟาร์มเพลินอะจน quest หมดอะ เฮ้อ มันดีมากเลย เลเวลห้าแล้ว เย่ เดี๋ยวอัพค่า stat ได้แล้วนี่ อืม เดี๋ยวรับ quest ก่อน ทำให้มันแรงขึ้นกว่านี้ และที่ขายดาบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอไปซื้อดาบก่อน อืม ฉันไม่ง้อ ฉันไม่ง้อแล้ว ผมไม่ง้อแล้ว เอ๊ะ นี่ไง นี่ไง shop ดาบเท่ๆขายห้าพันเหรียญ เอ่ม ควรซื้อดีไหม เรายังไม่มีเงิน ใช่ เราต้องไปอันนี้ก่อน ผมชอบชื่อมันมากเลยเงาปะทุ เงาปะทะหรือเปล่าเขาพิมพ์ผิดเปล่าเออ อืมตาย อืมตาย สงสัยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอันนี้นะ Blox Fruits เออตาย วันนี้เราจะถ่าย แค่ ประมาณสิบห้านาทีพอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเต็มมาแล้ว เออความจริงก็เดี๋ยวเครื่องเต็มมาแล้ว <laughs> อ่าโอเค เราสามารถ reset ค่าพลังได้หนึ่งครั้งเหรอ เอ๊แล้วมันนีมันหาจากไหนเออ โอเค นายต้องโดนงี้ ปัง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 เออตาย โอเค level up แล้วค่าพลัง ละค่าพลังก็ อี up ไปเลย แต่แต่ผมก็งงนะ ไอ้อันนั้นที่เรากินไปทำไมเราไม่ได้พลังเลย อืม ก็งงนะ เงาปะ ใช้บัตรเหมือนเดิมก็ได้ เออ โอเค ทำตัวนี้ได้ตัวนั้น สุดยอด เกมมหัศจรรย์ <laughs> เอาจริงคือมัน เขาทำดีนะ แต่ชื่อ ชื่อพลังมันดูแบบว่า <laughs> มันดูแบบ อันนั้นเกินไปอะ เงาปะทุทีแรกอ่านเป็นเงาะปะทุ โอเคได้เงินแล้ว โอ้โอ้โอ้ เลเวลหกอยู่เลย รับ quest ต่อ อ่าแล้วก็รับ quest ไปแล้วก็รับเออ อะไรเนี่ย นายมาทำอะไรตรงนี้ฮะ ฮะรู้ไหมฮะฮะที่นี่ใครใหญ่ ผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เดี๋ยวแล้วโลกวันพีซนี้เรา โลกวันพีซ <laughs> ใช่โลกวันพีซจริงๆด้วย โอ้โหกระโดดแดชทีมาตรงนี้เลย เออตายไป อ่ะใช้หมัดบ้างใช้หมัดบ้าง อืออือ โอเค แล้วก็ตัวสุดท้าย โย่ เรามีหนึ่งพันห้าร้อยทำไมดาบที่นี่ขายแพงจัง ว่าไหม โซ เค ยุบ เออ อู้ผลมังกร คิเอ้ยไม่ใช่ แบบนี้มีผลมังกรด้วยผมชักจะชอบมันใหญ่แล้วสิ กระโดดติดคูลดาว เราต้องไปซื้อ ว่าแต่แมปนี้มีฮาคิเปล่า แล้วดาบมันมีดาบอะไรบ้าง โยรุมีเปล่า ใช่ไหม ต่อยต่อยไปเออตายแล้วตายแล้วเลเวลเจ็ด yes sir เลเวลเจ็ดแล้วคุณมีอะไรให้เราช่วย ฉันต้อง ผมต้องถามคุณว่าคุณมีอะไรให้ผมช่วยไม่ใช่คุณถามผมว่ามีอะไรให้ช่วย เออ เขาบอก คือ soldier แปลว่า ทหาร อืมตาย อืออืออือ ตายแล้ว ตามตาย อู้ เลเวลแปดแล้วเราจะขึ้นเลเวลสิบให้ได้เลย ยื้อตาย อือ อือตาย ยะตาย ยิงอืมอืมอืมตาย อ่า อ่าอ่าตาย แล้วก็ตัวสุดท้ายเอ้า วู้ แต่อันนี้มันดูแบบติดคูลดาวมากเกินไปก็ไม่รู้ ทหารเรือหกคน โอเค เราต้องขึ้นเลเวลสิบให้ได้เลย อี พี นี้ เราจะไป เออ เราไปอัพค่าพลังก่อน โจมตี เอาไปเลยสิ เออเอาไปเลยเอาไปเลยพลังป้องกัน จัดไป ยะ เออตีแรงขึ้นมากเลยครับตอนนี้ เออเอออืมผลนี้ดีนะผลความมืด มันชื่อผลความมืดใช่ไหม power ปัง ปิดท้ายด้วยหมัด เอออย่างนี้แหละ เลเวลเก้าแล้วเหลือเลเวลสุดท้าย แล้วเราก็จะจบคลิปเอ้ ย่า โอ้โห ต่อยต่อยแบบ เออ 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 อืมอืมอืม อืมอืมอือและปิดท้ายด้วยผล ความมืด โอ้ยเหลืออีกละยังเหลืออีกไม่เป็นไรทำ quest อีก quest หนึ่งแค่นี้เราก็จบแล้ว จบกัน <laughs> แล้วเราก็จะปิดคลิปอือ อืออย่างนี้แหละ อือ อืออือ อือ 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 อืออืออือ ปิดท้ายด้วยผลปีศาจความมืด เย้เลเวลสิบโอ้ลืมหันหน้าไปเย้เลเวลสิบแล้วเลเวลสิบแล้ว โอเคนะครับวันนี้ก็ปิดท้ายด้วยการ จบด้วยเลเวลสิบนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของไอฟิวนะครับเพราะฉะนั้นขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ